สบายดีมินิทุกส,สร้างหนกนะุกจะมาแก้อากาศในภาพกับด้านของทีวีจอบแบนเมกานะ้าเนาะเมกา้าอันนี้คือตัวรีโมทรีโมทที่มากับเครื่อง สวิตโหมดปุ่มมี้บมสมารม์ทไลน์ได้เนาะสังเกตกดก็มีปฏิกิริยาแด็บโหมสมารม์นไลน่ได้เรามาเดินกันเลยเนาะตอนนี้จะได้ใส่รหัสเนาะกด,ดเมนูได้ใส่รหัสกดรหัสแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ แล้วก็เลื่อนเลือนหาพารเนลเซตติ้งโอเคอ่ามาเลือกทำมาบินเลอร์นะบินเลอร์เปิดตัวนี้นะกดเลื่อนขัวอ่ามันจะกลับมาแบบนี้แหละปกติลนะกดออกได้เลยนะ có thể là chụp